ไปเรียนไม่เจอนะ
SunitJo Travel Channel นะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ ที่เมืองโอซาก้านะออกมานิดนึงนะครับ อยู่ตรงตลาดปลา Central Fish Market นะครับ เมืองโอซาก้านะครับ นี่ผมสั่ง ข้าวไปแล้ว แล้วก็ซาซิมินะครับเขากำลังทำอยู่นะครับ
ถ้าทำอะไรเจอ
นั้นน่าจะเป็นของกันชัยว่าข้าวหน้าอะไรนะ
ข้างหน้าเหรอ
ของผมซาซิมิ
น่าจะเป็น
ต้องซูมเอา
วิธีการ ทำปลา อันนี้จะเป็นชุดแช่แข็งเนาะ อันนี้ปลาโอ้สดๆนะเนี่ย
สด
ซาซิมิ
ซาซิมิ
ที่ผมชอบญี่ปุ่นอย่างนึงนะเขาจะมีเคาน์เตอร์ คือทำกับข้าวเนี่ยให้เห็นเลยเนาะเขาไม่ใช่แบบเป็นครัวแบบบ้านเราเนาะ
ใช่
นี่พี่โจ
นี่ มีดอกซากุระด้วยนะ ดอกซากุระแท้เลย
นี่มีกิ่งดอกซากุระซากุระไม่รู้พันธุ์ไหนนะมันพันธุ์ซากุระสีขาว
ซากุระ ร้านสวยมากครับร้านญี่ปุ่นร้านนี้นะ นี่มาดูมีอะไรบ้าง
แล้วพี่โจมานั่ง ทอดหน้ามือหลานทางทอด
ซากุระ โอ้ซากุระจริงด้วย นี่ดอกซากุระนะครับ ซากุระ ดอกซากุระบานแล้วนะครับที่โอซาก้านะครับโอ้โห นี่เขาปั้นนะครับกำลังทำนะครับ ปั้น
ああ、下で握ってる。
ชื่อร้านอะไรนะโจลืม
ถามว่าใหม่ผม
และอินโดซูชิมันอยู่
อินโดซูชิ
นี่ไง
เมื่อคืนนี้ซื้อปลาไหลไปทานอร่อยมากนะครับปลาไหลญี่ปุ่นนี่อร่อยมาก
ดูคนนี้ซื้อปลาไหล
อร่อยครับใช่เลยไปเวฟนะคืนนี้เขาไปซื้ออีกนะไม่แพงนะ ของถูกก็มีนะครับในญี่ปุ่นนะฮะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะถ้ามันเพื่อนงบน้อยนะฮะแนะนำใครมาเที่ยวญี่ปุ่นให้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะครับ ก็จะได้กินของอร่อยแล้วก็ถูกนะฮะ แต่ถ้าเป็นร้านอาหารก็ต้องทำใจครับอาจจะ ราคาสูงนิดนึงนะฮะ นี่ครับ นี่เป็นมื้อเช้าของพวกเรานะฮะที่อาหารเช้า ของที่โรงแรมเราไม่มีนะครับเราก็มาหาทานข้างนอกแบบนี้ครับนี่กำลังแล่ปลาแบบขั้นเทพสดๆนะฮะ
นี่ซากุระที่โอซาก้าบานนะวันนี้มันเป็นวันฤดูใบไม้ผลินะ
จริงเหรอ
วันเริ่มต้น
ไปดูตรงไหนไปดู
ไม่ใช่หมายถึงว่าวันนี้เป็นวันเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิ
เราก็อาจจะได้เห็นนะครับ ซากุระบานเมื่อวานผมเห็นแล้วนะครับที่ท่าเรือพอร์ตโกเบนะฮะมีซากุระบานแล้วนะครับ ก็คิดว่าจะไม่ได้เห็นนะครับได้เห็นอยู่นะฮะแต่จะให้บานสะพรั่งเต็มที่ต้องเดือนเมษายนนะครับ ที่โอซาก้านะฮะ แต่ที่เมืองอื่นไม่แน่ใจว่า บานแล้วหรือยังนะฮะโอ้โหผมเห็นซูชิตรงนู้นนะครับ จัดจานสวยมากนะครับ ใส่วาซาบิด้วยนะฮะแล้วก็ ผมจะถ่ายให้ ตามไปดูก่อนนะ มาญี่ปุ่นก็มากินแต่ปลาดิบแบบนี้นะฮะหลายมื้อแล้วนะครับ นี่ใส่วาซาบิลงไปนะ เนื้อปลาทู
เฮ้ย
มีปลาหลายอย่างนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ร้านอาหาร ข้างตลาดปลาเซ็นทรัล เฟรชมาร์เก็ตนะครับ ที่เมืองโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่นครับ